ตะกั่วมันเข้ากันไม่ค่อยได้ดีไงเพื่อน มันก็เลยเกาะกันไม่ค่อยได้นะบางทีเราก็ต้องมองตรงนั้นนิดนึงนะฮะ แต่ถ้าพระหล่อเวียงมาเป็นยังไงพี่เพื่อน เหลืองอมเขียวคมคมตึ้งตึ้งแบบนั้นเลยนะครับ นะฮะไอแบบธรรมชาติที่ผมให้พี่เพื่อนดูเนี่ย เขาไม่ให้ดูหรอกนะฮะเขาก็จะส่องคนเดียวมีตำหนิตรงนี้มีตรงนี้นะแบบนี้นะเขาก็สอนพี่เพื่อนตรงนั้นแหละใครมีแบบนี้ผมซื้อละ1 ล้านผมเช่าหา500,000ประมาณนั้นผมดูแล้วนะ แต่เราก็เป็นคนยุคใหม่นะเป็นเซียนยุคใหม่คืออะไร เล่นพระที่มีธรรมชาติธรรมชาติตรงไหนเอ่ยการเปลี่ยนแปลงของโลหะเท่านั้นนะฮะ หลวงพ่อยอดยังเปลี่ยนแปลงขนาดนี้พี่เพื่อนดูดิเนี่ยดูดิเนี่ย เห็นไหมฮะเนี่ยพี่เพื่อนดูดิเห็นไหมเนี่ย ดูเนี่ย ไม่ใช่หลวงพ่อเงินนะหลวงพ่อยอดนะเนี่ยนะฮะ สวัสดีครับคุณวิทย์นะเห็นไหมฮะเนี่ย หลวงพ่อยอดนะครับไม่ใช่หลวงพ่อเงินนะพี่เพื่อนเนี่ย นะฮะเนี่ยหลวงพ่อยอดวัดหนองปลาหมอนะ เห็นไหมฮะ ดูเนี่ยฮะเนี่ย ผมยังไม่เห็นไอ้เหลืองอมเขียวตรงไหนเลยนะฮะผมเจอแต่อะไรเพื่อนแดงเหลืองส้มนะฮะ แดงเหลืองส้มคืออะไร ก็คือโลหะที่ผสมมันเกิน2อย่างนะ ก็จะเป็นแดงเหลืองส้มเพราะว่าเขาประกอบด้วยอะไร เนื้อสำริดสำริดเมนหลักคืออะไรเนื้อสำริดเมนหลักคืออะไรเพื่อนเมนหลักของเนื้อสำริดก็คือ ทองแดงและดีบุก แล้วถ้าเป็นทองเหลืองล่ะเพื่อนถ้าเป็นทองเหลืองเมนหลักของเขาคืออะไร ทองแดงและสังกะสีนะพี่เพื่อนก็จับสูตรแค่ตรงเนี้ย จับสูตรว่าอัตราส่วนหรือ mix design นะถ้าเป็นเนื้อเมฆสิทธิ์เนื้อเมฆสิทธิ์ประกอบด้วยอะไรพี่เพื่อนเมนหลักคืออะไรพี่เพื่อนพอรู้ไหม เนื้อเมฆสิทธิ์เมนหลักก็คือ ทองแดง แล้วก็อะไรพี่เพื่อนพวงหรือเจ้าน้ำเงินนะ เห็นไหมอันนี้นะเนี่ยปื้อปื้อปื้อเห็นไหมผมเอาคืนไปเห็นไหมอันนี้ศีรษะด้านหลังนะพี่เพื่อนดูดิเนี่ยเราดูเลยเนี่ยนะเนี่ย และไอ้เขียวเขียวเหลืองอมเขียวอะไรของเขาผมยังไม่เห็นมีนะผมยิงที่จอผมเจอแต่อะไรฮะเส้นมาม่านะฮะเส้นมาม่านะพี่เพื่อนผมเจอแต่เส้นมาม่านะฮะ เห็นไหม